ใส่น้ำหอมอะไรคะเนี่ยวันเนี้ย
เรียนต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบาจังหวะตบหัวดาพอโคจะหาแล้วบอกว่า20 ปียังไม่พอ
เรื่องราววุ่นๆในซิทคอมเป็นต่อ EP ที่ผ่านมานี่เปิดโลกอยู่พอสมควรนะครับ น้องยาดาไม่สนใจความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นต่อมีอะไรกับน้องแอลเลยนะ แถมขอไปต่ออีกนะ ส่วนเรื่องราวของน้องพอใจที่อาจจะเปิดโลกในระดับความรักที่ไร้พรมแดน ก็ไม่สามารถไปต่อได้ครับ ในตัวอย่าง EP ที่ 26 นี้มีเรื่องราวที่น่าติดตามกันอยู่นะครับ ดังนั้นรายการแกะตัวอย่างของเราจะพาเพื่อนๆ ไปแกะตัวอย่างดูว่าเรื่องราวน่าจะเป็นยังไงบ้าง ลองเดากันสนุกๆ ตามประสาแฟนคลับซิทคอมไปต่อกันนะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
น้องพอใจ ดูสิใครมา
น้องทอยมาทำอะไรคะ
มาหาพี่พอใจครับ
เจมินเขาจ้างมาเท่าไหร่หรอ
รอบนี้ไม่ได้จ้างนะครับ อยากเป็นชากีของพี่พอใจจริงๆ
ฉากแรกของตัวอย่างเปิดที่มินิมาร์ทครับ เจมินพาผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาหล่อเหลา ดูยังเด็กอยู่ด้วยนะฮะ จนพอใจทักว่าน้องทอยมาทำอะไรคะ ผมก็เลยได้รับรู้ว่าน้องคนนี้ชื่อทอยครับ แต่พูดจริงๆนะครับ ผมไม่รู้แกเป็นใคร เพราะว่าช่วงปี 2023 ที่ผ่านมาเนี่ยผมดูไม่ครบทุก EP นะฮะ ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครรบกวนคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ แต่จากที่ได้พูดคุยกันคือน้องทอยเนี่ยเคยได้รับการว่าจ้างจากเจมินให้มาแกล้งจีบน้องพอใจครับ จนน้องทอยพูดว่าครั้งนี้มาเนี่ยไม่ได้แกล้งนะครับ ครั้งนี้มาหาพี่พอใจจริงๆ ก็จะเป็นเพราะว่าพอใจโสดพอดีนะมั้งเลยอยากเข้ามาจีบ แต่ปัญหาคือเจมินนี่สิ ไม่มีอะไรน่าไว้ใจสักอย่างเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แถมมันไม่ได้จบที่มินิมาร์ทนะครับ ทั้งหมดมันมาที่บางบาด้วยนะ เจมินก็ยุให้เป็นชากีของน้องพอใจ ไอชากีนี่อะไรเนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้ตามจริงๆนะฮะ ไม่รู้ว่าคืออะไร เพื่อนๆรู้ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ สรุปแล้วฉากนี้เนี่ยดูแล้วเจมินน่าจะหาเรื่องให้กับน้องพอใจอีกแล้วนะครับ เพราะคนโสดแล้วก็มีเรื่องราววุ่นๆตลอดนะไม่จบนะครับ พอใจก็คงต้องโสดไปอีกสักพักหนึ่ง ยากที่จะมีโอกาสได้คบใครจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราลองไปดูกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับฉากแรกลองคอมเมนต์ไว้ดูนะ อีกฉากหนึ่งเป็นเรื่องราวของเป็นต่อ and the Gang ครับ อยู่กันที่คอนโดนะ โดยที่พี่อู๊ดกับพี่วอกได้พาน้องเค้กกับน้องอิ่ม มาที่คอนโดของพี่เป็นต่อครับ โดยพี่เป็นต่อก็ไม่รู้นะครับว่าจะพากันมา คือชวนกันมาเพื่อจะมาปาร์ตี้ปลอบใจน้องอิ่มนะฮะที่แฟนบอกเลิกคืออกหักแล้วนะครับ แต่ดูไม่น่าไว้ใจตั้งแต่แรกเลยนะ คือไม่รู้ว่าพี่เป็นต่อจะเจออะไรนะครับ ยิ่งการมาของพี่ยมซื้อกับแก้มมา ดูเหมือนเป็นคนดีแบบแปลกๆเชื่อว่าพี่ยมพี่อู๊ดพี่วอกน่าจะมีแผนอะไรสักอย่างแน่นอนครับคงจะอาศัยสถานการณ์ที่น้องอิ่มเนี่ยอกหักเพื่อทำอะไรสักอย่างบางอย่างกับพี่เป็นต่อนะครับดีนะที่มีน้องเค้กมาด้วยไม่งั้นน้องอิ่มคงโดนหนักแน่นอนครับผมโดยเฉพาะการแต่งตัวของเธอก็เอาเรื่องอยู่นะเธอน่าจะเป็นตัวละครประจำในซิทคอมเป็นต่อที่แต่งตัวได้หวือหวาที่สุดนะครับ <laughs> ลองจากเจมิ้นเลยนะเอาจริงๆน้องเค้กวันนี้ก็ไม่ยอมน้องอิ่มเหมือนกันนะครับดูการแต่งตัวของเธอสินี่ถือว่าแปลกไปจากทุกครั้งเลยนะครับเรียกว่าประชันกันเลยนะว่า BKL เก่ากับ BKL ใหม่ <laughs> ใครจะหวือหวากว่ากันครับผม พอพี่ยมเอากับแก้มมาเราก็รู้เลยละครับว่าเป็นแผนชั่วอย่างแน่นอนแต่จะช่วยยังไงยังเดาไม่ถูกนะครับจนการมาของผู้หญิงคนหนึ่งมาเคาะประตูอยู่ที่หน้าประตูพี่เป็นต่อเปิดก็มาเจอเธอ เมาจนแทบไม่ได้สตินะฮะกอดคอพี่เป็นต่อเลยแล้วถามว่าน้ำหอมกลิ่นอะไรเนี่ยหอมจังเลย <laughs> คือเหตุการณ์แบบนี้นะเราไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะอยู่ในแผนการของพี่ยมหรือเปล่าเพราะหน้าตาของการตกใจของพี่ยมก็ดูเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมโผล่มาอันนี้คงต้องไปตามดูกันแล้วนะครับน่าจะเดายากอยู่นะ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับเยอะเปีย20 ปีแล้วเหรอเนี่ยเมื่อจะจบลงใช่ไหมจะมีใครที่เข้าใจอย่าไปจากกันในวันนี้เลย ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับเยอะเปีย20 ปีแล้วเหรอเนี่ย